คลิปนี้ได้ตะโก้ข้าวโพดกะทิสดมากินจ้า นี่แพ็กเกจน่ารักสะอาดสะอาดหรือน่ากินน่ะเนาะ ตะโก้ข้าวโพดกะทิสดกระปุกนี่ยี่สิบเจ็ดบาทเนาะจ้าได้มาจากเซเว่นเนาะ เห็นซื้อเลยหยิบเลยอ่ะอยากกินอ่ะเนาะว่าเป็นยังไงตะโก้ข้าวโพดกะทิสดบ่ได้กินนานละจ้ะ เมนูของหวานแบบไทยๆขนมไทย แพ็กเกจเพิ่นกับแบบนี่จ้ะ นี่มีช้อนให้แล้วก็ฝาปิด อุ้ยหอมอ่ะหอมข้าวโพด กลิ่นหอม ช้อนเพิ่นก็ให้แบบ อันเล็กๆกระทัดรัดน่ารักเนาะ อุ้ยถุงหล่น นี่จ้าเดี๋ยว มากินกันเลยนี่หนากะทิสดนะรู้สึกว่าตะโก้ข้างล่างนี่เป็นข้าวโพดข้างล่างเนาะแล้วก็ ข้างบนเป็นแบบกะทิสดน่ะโป๊หนาเลยกะทิสด โรยแช่เย็นๆมากอ่ะ โอ้ อืม คำแรกก็ฟินบอกเลย อันนี้เป็นตกแต่ง ขออภัยนะจ๊ะ โอ้โห อร่อยอ่ะคำแรกก็อร่อยเลยอ่ะดูสิ อืม มักตรงที่มันแบบว่า มันไม่ได้เป็นของเหลวอ่ะมันเป็นแบบ วุ้นเหมือนวุ้นเยลลี่ตักเลยอ่ะ หรือเป็นเพราะเราแช่เย็นมาก็ไม่รู้เนาะแต่รู้สึกแบบเออชอบอ่ะชอบแบบเนื้อละมุน เป็นเนื้อแบบ นี่เลยจ้ะเนื้อแบบยังไงอ่ะเหมือนวุ้นเยลลี่อ่ะตักกินง่ายอ่ะ หวานหอมแต่ก็ละมุนมากๆจ้ะ อุ๊ยอร่อยอ่ะ หวานกำลังดีเลยจ้ะ เนื้อตะโก้กับแบบเหนียวนึบเข้ากันแล้วก็ตักกินง่ายอ่ะ ข้าวโพดเพิ่นกับแบบเหมือนแบบสดๆเลยอ่ะเคี้ยวแล้วแบบ ได้รับของความสดนะแบบกรอบนะ หอมกรอบสดอะไรเงี้ย อืม อร่อยอ่ะ แช่เย็นๆมากินนี่ฟินมากเลยจ้า อืม อืม หมดถ้วย แซ่บบอกต่อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าพูดคุยผ่านแบบใต้คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะเอาไว้พรคลิปหน้าสิภาพนี้อีกเขาก็จะอวยพรจ้า